โรคระบบทางเดินหายใจนะครับถือว่าเป็นโรคยอดฮิตที่คนไทยเป็นกันค่อนข้างเยอะเลยเช่นกันนะครับซึ่งโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยเป็นได้หลายกรณีเลย ไม่ว่าจะเป็นหอบหืดภูมิแพ้นะครับหรือบางคนเป็นโรคปอดเรื้อรังนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นมะเร็งของปอดนะครับซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นได้มากเช่นกัน แล้วในที่นี้เกิดจากอะไรบ้างนะครับเกิดจากการอักเสบของกระบวนการฟอกเลือดในปอดของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าฝุ่น PM 2.5 หรือบางคนครับที่เป็นคนที่สูบบุหรี่จัดๆหรือแม้กระทั่งเด็กทั่วๆไปที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เกิดเป็นโรคทางเดินหายใจได้นะครับซึ่งโรคทางเดินหายใจตัวพวกนี้นะครับก็มีทั้งเรื่องของการอักเสบนะครับการหายใจไม่สะดวกนะครับทำให้การใช้ชีวิตของร่างกายเนี่ยน้อยลงนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะที่เหนื่อยง่ายนะครับและส่งผลต่อชีวิตประจำวันและคุณภาพชีวิตของแต่ละคนได้เลยเช่นกันใครนะครับที่มีภาวะปัจจัยเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกไปยืนรอรถเมล์คนที่เจอฝุ่นมลภาวะเจอฝุ่นค่อนข้างเยอะหรืออยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อฝุ่น PM 2.5 นะครับหรือแม้กระทั่งบางคนที่สูบบุหรี่จัดนะครับแล้วก็คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเช่นกันนะครับถ้ามีปัญหาพวกนี้นะครับอย่าลืมทักมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ในใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ